ครับผมก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แบต โทรศัพท์ จะหมดนะครับก็เลย ตัดเสียงไมค์ออกนะครับนะ ก็เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับ ฮานอยนะครับเมื่อวานนะ ฮานอยเมื่อวานก็ถ้าใครตามตั้งแต่เฉพาะกิจกับกาชาดนะครับ จะเห็นว่า82มากาชาดนะครับ8228แล้วก็มาที่38นะครับ83นะครับออก3ตัว เฉพาะกิจนะฮะเมื่อวานโหใครตามนะครับเฉพาะกิจผมแตก3ตัวอีกแล้วแตกบ่อยมากเลยนะครับ3ตัวเฉพาะกิจนะ ถ้าใครตาม เนี่ยเฉพาะกิจตลอดนะครับ เมื่อวานแตก3นะครับออก738หรือ783แป๊บหนึ่งผมขอดูก่อน ออกก็ได้738นะครับ นี่ ออกมาตัวนี้เลยนะครับเฉพาะกิจ รอบอื่นก็มี84นะครับตรงนี้มี8มาหมดเลย82 83 84โอ้เมื่อวาน8เดินดีนะครับ84มา VIP นะครับเมื่อวานสำหรับฮานอย ก็มาให้ กาชาด เฉพาะกิจ VIP อ่ะ3รอบตรงนี้ <laughs> โอเคก็ไม่ขี้เหร่นะครับแตก3ตัวนะครับเฉพาะกิจถ้าใครตามตั้งแต่ แรกแต่ถ้าใครไปตามปกติกับพิเศษนะครับจะไม่มีเลยจะไม่โดนเลยนะครับพิเศษกับปกติ ส่วนใครถอดใจก็พลาด84นะครับ48เมื่อวานออก448แล้วป่ะน่าใช่นะครับ448นะครับ448เมื่อวานเรียงเลยนะครับ82 83 84มาแบบนี้ได้ยังไง นะ873ผมดักไว้รอบปกติไม่มานะ แล้วก็มีตรงนี้ที่ผมบอกว่าเด่นปกติ3นะครับ2กับ3นะมาที่3นะครับออก903 903ผมดัก93ไว้ไม่มานะครับออก903นะครับเกือบก็เกือบ ตรงนี้3รอบปกติเข้านะครับเมื่อวานก็ไม่ขี้เหร่ส่วนลาวสตาร์พลาดนะครับไม่มา ลาวสตาร์ไม่มาเลย ขออภัย อ่ะ สำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว <laughs> ผมต้องรีบอ่านนะครับต้องรีบลงนะครับตอนแรกว่าจะไม่อัดตอนเช้าแต่ก็ต้องรีบนะเผื่อบางคนก็มีธุระนะครับไม่ได้ดูนะครับ มาดูฮานอยนะครับสำหรับวันนี้ฮานอยวันนี้นะครับตัววิ่งรูดเนาะ ฮานอยก็เริ่มกลับเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับฮานอย เฉพาะกิจกับ VIP ในช่วงนี้เขาเดินดีนะครับใคร ไม่ใช่ VIP สิเฉพาะกิจกับกาชาดนะครับ เดินทุกวันนะครับวันก่อนก็แตก6070นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ2ตัวนี้มีมาแน่ๆนะครับเพราะสูตรชนกันเยอะขนาดนี้แล้วนะครับระวังเบิ้ลด้วยนะ เนี่ย5กับ6มีมาถ้าใครจะรูดนะครับ วิ่งรูดนะครับเสื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5กับ6เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจเลยกาชาดเน้นไปเลยนะครับลุ้นไปเลย อยู่ที่ว่าจะจับถูกไหมนี่แหละ <laughs> 5กับ6นะครับ มาแน่ๆสำคัญตัวเจาะนี่ผมจะเจาะถูกไหมเนี่ย <laughs> นะครับจะเลือกตัว เจาะให้ถูกไหม ถ้าเอาหมดรูดนะคงไม่น่าพลาดนะครับ5กับ6ผมมันเด่นจริงๆเพราะว่ามันชนกันอย่างเงี้ยผมมองดูแล้วมันมานะครับมันมาแน่ๆนะแต่ว่า สำคัญคือตัวเจาะผมจะจับแบบตัวเด่นที่มันจะออกมาแน่ๆให้ถูกหรือเปล่าถ้าเอามาหมดยังไงก็มา <laughs> 5ระหว่าง0 5ตัวนี้เลย มั่นใจ5 2นะครับ53นะครับ54นะครับ63 62นะครับ64นะครับ52 53 54 62 63 64นะ แล้วก็มี56นะครับตัวมันเองด้วยเพราะว่ามันเด่น2สูตรชนกันที่56 56มาแน่ๆนะครับ แต่จะมา56ตรงนี้เลยหรือเปล่าก็ต้องรอดูรอชมนะครับ68 69นะครับ68 69อ่ะ ตัวเน้นนะครับก็จะมีไปที่56นะครับ68 69นะครับ แล้วก็52นะครับ52 56 68 69 62 นะครับ1 2 3 4 5เน้นตัวนี้นะครับสำหรับฮานอยส่วนรอบปกติมีมาฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับรอบปกตินะครับเด่นรอบนะ อันนี้จะเป็นนอยรวมทุกรอบเลยนะครับใน จัดได้ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นนอยรวมนะครับใครจะลุ้นคือช่วงนี้เฉพาะกิจกับกาชาดเนี่ยสูตรนี้กำลังเดินนะครับเฉพาะกิจกับกาชาดมาเกือบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นจับเฉพาะกิจกับกาชาดไปด้วยนะครับ นะเฉพาะกิจกับกาชาด พิเศษปกติ VIP ตอนนี้เน้นที่ เฉพาะกิจกับกาชาดมาดีนะครับ นะก็อย่าลืมนะครับเป็นนอยรวมนะ ลุ้นตั้งแต่รอบแรกไปก่อนนะครับแล้วใครจะหยุดก็ได้นะครับ ส่วนปกติเป็นอะไร นี่หลายคนชอบจะไปจ้องแต่เฉพาะติดปกตินะครับ <laughs> ปกติผมเด่นไปที่8 กับ 9 นะครับอันนี้ผมเน้นให้นะครับปกติ รอบปกตินะครับ จะเด่นไปที่8 9 นะครับถ้าใครจะวิ่งรูดนะครับ ปกติเด่น8 9 4 ชุดที่ น่าลุ้นของรอบปกตินะครับรอบนี้นะอาจจะจับตัวอื่นด้วยก็คือ จับตัวนี้ไปเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือตัวนี้68 69แล้วก็78 79นะครับอันนี้คือปกติรอบปกตินะครับเด่นที่8กับ9นะ เด่นที่8กับ9ถ้าจะวิ่งจะรูดนะครับสำหรับรอบปกติถ้าใครจะลุ้นรอบเดียวไปเลยฟันรอบเดียวไปเลยผมฟัน ปกติเด่นไปที่8กับ9 68 69 78 79 4ชุดนี้นะครับรอบปกติแค่นั้นเองนะครับ68 69มันอยู่ในนี้ด้วยผมลงไปให้ด้วยว่าก็จะอยู่ในชุดรวมอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเติมมาอีกก็คือ78 79หรือใครจะนำ78 79ไปลุ้นกับรอบอื่นด้วยก็ได้นะครับอาจจะมาก่อนนะมีวันก่อนผมให้ไปมันก็มาก่อน ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจก็มีนะครับก็จะเพิ่มมาที่78 79นะไอ้ตัวนี้ก็คือตัวในชุดรวม อันนี้คือชุดแยกออกมาเป็นปกตินะครับ68 69ทำได้แบบนี้นะครับ78 79ขอให้มานะครับ ไปมาตามนี้ส่วนชุด3ตัวนะครับผมขอเลือกไปที่ ตัวนี้นะครับ 652 อันนี้น่าจะมาตั้งแต่เฉพาะกิจ หรือ จะมาตั้งแต่เฉพาะกิจหรือรอบอันนั้นไปเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย652นะผมจับเอาใจเฉพาะกิจกับ กาชาดด้วยนะครับ652นะครับส่วน รอบปกติอาจจะเห็นตัวนี้นะครับสำหรับรอบปกติใครไม่ได้ดูไลฟ์ดูแต่ ถ้าอยู่ในไลน์อาจจะงงนิดนึงว่าทำไมผมจับแบบนี้นะครับ <laughs> ในไลน์ผมจะส่งใบนี้ให้ทีนึงนะแต่ว่าอาจจะงงนิดนึงถ้าไม่ได้ฟังผม อธิบายนะครับ769นะครับแล้วก็569นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ ผมจะเด่นไปที่ วิ่งรูดนะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้วิ่งรูดนะไปที่ ขอดูมุมกล้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ2 กับ 3นะครับวันนี้2 กับ 3ตัวเจาะนะครับตัวเจาะ มาดูตัวเจาะ แป๊บหนึ่งนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2 กับ 3นะครับลาวสตาร์ ตัวเจาะนะครับ26 27นะครับ28 36 37นะครับ38อ่ะ26 27 28 36 37 38 67 68นะครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับผมเจาะไปที่672กับ673นะครับ672กับ673ตัวเน้นก็ จะมีนะครับ72 73 27 37นี่แหละครับไม่รู้มันจะมาหลักไหนกลับตัวด้วยนะครับ นะ บนล่างนะครับ672นะผมจับแบบนี้673อันนี้2737ก็ ไม่ได้วางตามหลัก ว่าจะมา10หน่วยนะครับสำหรับลาวสตาร์นะ แล้วที่ระวังไว้ก็คือ ระวังไว้ก็คือ67นะครับอาจจะมาคู่กันได้นะครับ67 27 37นะครับ26 36ผมเน้นอยู่5ชุดนะครับ26 27 36 37แล้วก็67นะครับวันนี้ขอให้โดนนะครับจับแค่นี้พอ8ชุดนะครับวิ่งรูดที่2กับ3ไม่น่าจะหลุดนะครับสำหรับลาวสตาร์โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้นะครับเสียงภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับวันนี้ <laughs> ผมสลับ2กล้อง กล้องแรกถ่ายอีกเครื่องหนึ่งมา ตอนนี้ก็สลับมาที่กล้องหนึ่งนะครับไม่รู้ชัดหรือเปล่าต้องขออภัยจริงนะครับคือแบตหมดนะครับนะ ไม่ได้ชาร์จทิ้งไว้นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการลุ้นฮานอยนะครับฮานอยก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนลาวสตาร์อยู่หน้านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ